จะถามเรื่องซีซีเบ้าฝาครับ
ซีซีเบ้าฝาครับ
ครับเรียบ125นะครับคาบูครับ59ชัก5ครับ
ต่อไปเมื่อกี้ในไลฟ์โทรก่อนพอดีเลยครับ
โอเคเยี่ยมเลยครับ
ก็ใช้อยู่ประมาณ10 16 ซีซีผมไล่อยู่ประมาณ15 16 ซีซีแล้วแต่หัวลูกครับแล้วแต่แคมด้วย สวัสดีครับผม
ใช่ ใช่ไลฟ์สดช่างกอป่ะครับ
ใช่ครับโทรจากที่ไหนครับ
โทรจากชลบุรีครับ เรียบร้อยครับเราจะใส่หัวฉีดนะครับ
ครับผม เว็บร้อยจะแปลงหัวฉีดครับ
ไอ ครับ ตกมัน เราต้องใช้จานไฟของ110ไอใช่ไหมครับ
แล้วแต่คนทำครับผมก็ใช้ของ110ไอครับ มันใช้ได้หลายรุ่นครับใช้ได้หลายรุ่นครับ110ไอก็ต้องดูที่ว่าคุณใช้ข้อเหวี่ยงอะไรด้วยครับ
เราส่งไปทำ เราส่งไปทำ
มันต้องดูก่อนว่าคุณใช้ข้อเหวี่ยงอะไร
ข้อเหวี่ยงเดิมครับ
อะไรนะครับ
ใช้ข้อเหวี่ยงของ เว็บร้อยเดิมครับ
ถ้าใช้ข้อเหวี่ยงเว็บร้อยเดิมต้องเป็น110ไอตัวแรกครับเรือนเหมือนซีบีครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม แล้วชุดไฟใช้ของ110ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็เกิดที่บอกใช้ได้ทุกรุ่นถ้า110ก็จะวางอุปกรณ์ง่ายหน่อย
อ๋อ
หมายถึงตำแหน่งวางอุปกรณ์ก็จะวางง่าย
ส่งทำแค่ร่องริมเท่าไหร่นะครับ
400ครับ400รวมส่งกลับครับ
แล้วมัดไฟเราก็ต้องใช้ของ110ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องเป็นตัวรุ่นเดียวกันครับ มันถึงจะ ไฟชาร์จถึงจะพอเพราะว่าถ้าเขาเหวี่ยงเวฟร้อยเนี่ยตรง taper มันจะเล็กครับมันก็เลยต้องใช้ตัวจานไฟ taper เล็กของ110ตัวแรก ถ้าเราไปเอา110ไอตัวใหม่มาใส่อะ taper มันจะเท่าข้อเหวี่ยงเวฟ125แล้วมันจะหลวมครับ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ใส่ของ กำลังจะวางหัวฉีดแล้วใส่ของตัวใหม่มันรู้สึกว่ามันเข้าเหวี่ยง มันเล็กไปแล้วทีนี้จานไฟมันก็หุบเข้าไปเยอะครับก็เลยงง
ถูกต้องครับนั่นแหละครับต้องใส่110ตัวแรกครับหาง่ายถูกด้วยตัวแรกครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วฝาจานไฟนี่ต้องส่งไปทำด้วยไหมครับหรือว่าเราสามารถทำเองได้
ก็ทำเองได้ก็ทำครับ
ส่งทำเท่าไหร่ครับ
โอ้โหน่าจะ
สองอย่าง
ตอนนี้ผมขาดช่างกึงกำลังรับช่างกึงอยู่ยังไม่ว่างรับทำเลย
โอ้โห
<laughs> ช่างกึงช่างขาดคนอยู่ครับเขาจะมาสัมภาษณ์ไปไวเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวโพสต์ว่าได้ช่างกึงใหม่อะส่งมาเลยครับ
อ๋อครับ
<laughs> ครับ
โอ้ โอเคครับขอบคุณครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโทรจากที่ไหนครับ
บางสะพานครับประจวบ
บางสะพาน ประจวบนะครับชื่อว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
ชื่อว่าอะไรครับผม
ชื่อออฟครับ
อ๋อครับผมว่าไงครับคุณน้องว่าไงครับ
จะถามว่ามีแคมเรียบร้อยไหมครับ
แคมเวฟ100มีครับเป็นลูก step ไหนครับผม
ลูกคลิกครับลูกคลิกครับ
ลูกคลิกชักเดิมไหมครับ
ชักเดิมครับ
โอ้ถ้าลูกคลิกมีครับก็คือแต่ก็คือลูกคลิกมันต้องหลบวาล์วอยู่แล้วเพราะว่าแคมผมมันต้องหลบวาล์วครับ ถ้าเป็นลูกคลิกมันก็ต้องหลบวาล์วอัตโนมัติอยู่แล้วแต่มันจะขึ้นไม่สุดเอานะ
อ๋อครับแล้วถ้าสมมติเรา ใช้วาล์วเดิมได้ไหมครับ
ลูกคลิกอ่ะ
ครับ
มันขึ้น
เราใช้วาล์วเดิมได้ป่ะครับ
ได้ครับแต่มันจะเล็กมากเลยนะวาล์วเวฟร้อยอ่ะ นะครับ คือลูกค้ามีงบจำกัดหรือว่ายังไงครับ
ก็ สิ้นเดือนก็ตังออกก็จัดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ครับหมายถึงแบบผมแนะนำเป็นลูกสัก50เต็มปอกมาเลย52
อ๋อ
มิลอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ52ลูกคลิก125ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคมีครับมีครับมีครับ650 บาทนะครับ
โอเคครับ 650รวมส่งใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับรวมส่งแล้วครับก็ใช้สปริงวาล์วเดิมได้เลยเปิด port สักมิลนึงหรือสองหรือมิลกว่าๆก็ได้ครับแต่ว่ามันวาล์วเดิมมันเล็กมากนะผมแนะนำให้ไล่เป็นแบบวาล์ว
ครับ
smash อะไรอย่างเงี้ยครับวาล์ว step อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
เพิ่มงบอีกนิดเดียววิ่งวิ่งดีเลยครับครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับ
โอเคครับเห็นครับเฮ้ยเมื่อกี้สายซ้อนหายไปไหนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวโทรมาใหม่แล้วกันนะครับ ใครที่ผมไม่ได้อ่านไม่ต้องขออภัยนะครับเรามาดูเคสสวัสดีอาจารย์โด่งนะครับเดี๋ยวมาดูสายต่อไปนะเหยื่อรายต่อไปเรามาแล้ว ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับช่างกอ
สวัสดีครับผมโทรจากไสครับผม
ครับครับ ครับผมตัวมาจากคิวครับชื่อแบงค์ครับผม
สีคิ้ว
ครับที่คิวโคราชครับ
ชื่ออะไรนะครับ
แบงค์ครับ
แบงค์ แบงค์สีคิ้วครับผมแบงค์สีคิ้วว่าไงครับผม
ครับผม จะถามเรื่องซีซีเบ้าฝาครับ
ซีซีเบ้าฝาครับ
ครับเวฟ125นะครับคาบูครับ59จาก5ครับ
ต่อไปเมื่อกี้ในไลฟ์โทรก่อนพอดีเลยครับ
โอเคแค่ไหมครับ
ก็ใช้อยู่ประมาณ16 ซีซีผมไล่อยู่ประมาณ15-16 ซีซีแล้วแต่หัวลูกครับแล้วแต่แคมด้วย
อ๋อครับยังเป็นของช่างกอเลยครับสั่งไป
ก็ใช้อยู่มานะครับใช้มัน16ครับใช้มัน16 ซีซี นะครับ
ไล่น้ำมัน E85 นะครับช่าง
ครับผม ก็ผมว่าผมแนะนำให้ไล่
ครับ
ผมว่าแนะนำถ้าเป็นแคมตัวนั้นแนะนำให้ไล่ E20 ดีกว่าครับ แล้วก็ไม่ต้องทำลูกแน่นมาก
ครับ
เพราะตัวนั้นก็ไม่ ถามว่าแน่นมากไหมมันก็ใช้ถ้าใช้อัตราส่วนน่ะ ใช้อัตราส่วนอยู่ประมาณ 12.5 ต่อ 1ครับก็ใช้แน่นอยู่นะพูดถึงแล้วอ่ะ
ครับผม
แต่ว่าผมแนะนำให้หยอดให้วัดดีกว่ามันจะชัวร์นะครับ
ครับผม
ลองดูครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับเปิด port สักประมาณเปิด
ถามแค่นี้นะ
port ID ก็ประมาณสัก20 28 29ครับ
89
ครับใหญ่อยู่ port ใหญ่ครับประมาณ ไม่เกิน28ไม่เกิน28ครับ27ไปปลายไม่เกิน28ก่อนนะครับโอ้
โอเคครับ
ครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สายต่อไปเลยครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับผม
ฮัลโหล ครับ ไอ้
ครับ
สช่างกรครับ
ครับผมโทรจากที่ไหนครับ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิ ว่าไงชื่อว่าอะไรครับผม
ครับ อาร์ตครับ
ชื่ออาร์ต อาร์ตว่าไงครับอาร์ตชัยภูมิว่าไงเอ่ย
อาร์ต พอดีผม ไอ้ทำเครื่องนั้นเราจะไปซัดยาวๆปื๊ดเกียร์สี่ แล้วพอ จะฉีดต่อมันสะดุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นเพราะอะไรครับ
รถอะไรครับรถอะไรอาร์ต
M ครับ M ลูก 59
อะไรนะ อะไรนะครับ
M M X
MSX นะครับ MSX ลูกอะไรครับ
ครับ 59
มีชักไหม
ไม่ครับวาโซ
ไม่มีตอนนี้ใช้หัวฉีดเบอร์อะไรครับพอรู้ไหม
6K ครับ
โอเคได้น้ำมันอะไรครับ
95ครับ
95น่าจะออกหนาครับ ออกหนากล่องอาจจะติดโค้ดหรือว่ามันจะมีอยู่หลายสาเหตุนะที่มันวูบหนึ่ง
ครับ ครับ
เลยน้ำมันมันหนาไป
ครับ
มันก็ทีนี้มันหนาจากอะไรหนึ่งอาจจะหนาเพราะว่ากำลังอัดมันน้อย
อ๋อครับ
หรือว่าวาล์วมันยัน
ครับลูกรวมเกี่ยวไหม
ครับหรือว่าวาล์วมันเกี่ยวมันเฉียวมันชนครับ
ครับถ้าลูกหลวมเกี่ยวไหมพี่
เกี่ยวครับลูกหลวมก็คือมันก็ทำให้กำลังอัดมันน้อยแล้วก็
เพราะมันใช้นาน2 ปี
น้ำมันเครื่องมันขึ้นมาห้องเผาไหม้เยอะผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนหัวเทียนก่อนก็ได้อันดับแรกครับง่ายๆก่อนเลย ผมว่าให้เช็คกำลังอัดดีกว่าหาที่เช็คกำลังอัดครับชัวร์สุดเลยใช่เพราะแต่กำลังมันต่ำเกินไปนะมันหลวมมากแล้วอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
จะทำให้รถ ตอนท้ายเนี่ยทำให้น้ำมันหนามากเลยเหมือนกันครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์
ครับผมโทรจากที่ไหนครับ
ครับผมครูอาจารย์ระนองครับ
ระนองคุณอะไรครับ
ครับผม อาจารย์ครับแนะนำสเต็ปรถไหนครับ
ระนองคุณระนองคุณชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อไทยครับไทย
ไทย
ครับผม
ครับคุณไทยระนองว่าไงครับ
ครับพอดีตอนนี้ผมใช้ 125R ครับแปลงเป็นหัวฉีดไว้จะแนะนำ step นะครับมีงบประมาณ 18,000 นะครับ
ถ้า18,000อันนี้จะทำเองหรือว่าไงครับ
ไม่ส่งไปทำครับส่งไปทำที่ร้านครับ
โอ้ถ้าส่งไปทำที่ร้านถ้า18,000ที่ร้านรับทำก็เป็น58 59 60ชัก2สลักครับ
อ๋อถ้าผมจะแปลงเป็นใน S4 ด้วยครับเพิ่มมีเท่าไหร่ครับ
แปลงเป็น S4 ถ้ามีกล่องมาก็ไม่ก็ถ้ามีกล่องมาก็เพิ่มผมแค่300ถ้าไม่มีกล่องมาก็เพิ่มผม2,000พอ2,000พอครับ เพราะว่าค่าแรงผมไม่ได้คิดเพิ่มผมคิดแค่ค่าของเพราะค่าแรงก็อยู่ในค่าที่ทำรถแล้ว
ก็รวมเป็นสอง ครับถ้ารวมก็ประมาณ20,000นะครับ
ใช่ครับ step นี้กำลังฮิตเลยครับเนี่ยที่ร้านทำเสร็จเนี่ยฝากด้วยครับ600กว่าท่านไม่รู้อยู่ในนี้เปล่าปาวานเอลไอปาวานสีดำป้ายเหลืองครับรถเสร็จแล้วเนี่ยครับ step 59ชัก2ชัก3เลยครับ
อ๋อครับผมครับ
คือไล่สลักยืด
เออได้
มันจะประหยัดงบแล้วก็วิ่งดีครับ
ถ้า ครับถ้าผมเพิ่มเติมไอ้รูไดสตาร์ครับผมไปทำที่ร้านมาเขาทำมารูเบี้ยวหลวมยังไงก็ไม่รู้ถ้าไปแก้ตรงนั้นด้วย
โอ้โห
เพิ่มเติมยังไงครับ
แก้ยากแก้ยากครับเพราะว่าผมก็หาศูนย์จากบ่าเก่ามันถ้าเขาเจาะทะลวงไปแล้วอ่ะมันหายากเลยครับ
ครับแต่ในต้องทำยังไงครับมันนั้นต้อง
ต้องเบิกแข้งใหม่ครับปาวานความโชคดีคือ
เบิกแข้งใหม่หรือว่าไงครับ
มันสามารถ มันตัดแปะง่ายครับตัดแปะหมายเลขครับ
อ๋อครับครับ
เป็นแข้งปาวานเนาะ
เออถ้าจะทำนี่เราคิวนานไหมอาจารย์
ก็โอ้โหตอนนี้ขอเคลียร์งานเก่าสักเดือนก่อนฮะ
ประมาณเดือนนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ เดือนหนึ่งอ่ะถึงจะเริ่มทำได้ครับครับ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่ม
ได้ครับได้ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับผมขอบคุณมากอาจารย์
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเคนะครับก็มีหลายรูปแบบดีนะครับมีหลายรูปแบบดีใครเข้ามาอย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะ มาแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ โทรจากที่ไหนครับ
สกลนครครับ
สกลนครคุณอะไรครับผม
ปอนครับ
ปอนสกลนครว่าจากไหนเนาะปอน
อยู่แถวอำเภอเมืองเนี่ยครับอยู่แถว
งูแถวเมืองบ่ครับ
ตัวเมืองเนี่ยครับ
ครับวันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรครับ
สอบถามเรื่องไอ้สเตอร์คนน้ำหนักเยอะนะครับ
เยอะเนี่ยเยอะเท่าไหร่ครับผม
90เกือบ100ครับประมาณ90กว่า
โอ้หุ่นได้ลอยตัวนี้ <laughs> หุ่นได้ลอย
เรียบ105บังลมครับ
ครับวังลม
ลูก
ลูก56ครับผม
ครับ กล่อง API ครับ
ชักเดิมบ่ชักเดิมบ่
ครับจากเดิมครับ
ชักเดิมนะครับ
ครับ
ก็
แต่
ชักเดิมตอนนี้ใส่สเตอร์เบอร์อะไรอยู่ครับ
แต่ผมมาแปลงของระบบไฟหัวฉีดใช่นะครับ
ยังไงนะ
แปลงกันหัวฉีด AVX ใส่นะครับชุดไฟ AVX
แล้วใช้กล่องอะไรครับ
กล่องส้มครับ AVI กล่องส้มของ AVX
ตอนนี้ใส่สเตอร์เบอร์อะไรอยู่ล่ะครับ คุณปอน
33ครับ
13 30 ผมว่าแล้วอาการรถเป็นยังไงครับตอนนี้
ครับ มันไปอยู่ที่140นะครับแล้วมันก็ไม่เดินเลยครับ
ดูหน้าไมค์บังลมเหรอ
ครับ
หน้าไมค์บังลมอ่ะมันดูไม่ได้นะ
ครับ
ก็คือหน้าไมค์เนี่ยมันจะแปรผันตามเบอร์สเตอร์ก็คือเราใส่สเตอร์เบอร์อะไรอ่ะมันก็จะขึ้นมันจะตัดแค่150หมายถึงกรณีมันตัดนะแต่ถ้าเราใส่สเตอร์ใหญ่อย่างเงี้ยถือว่าสเตอร์ใหญ่ มันไมค์มันจะอ่อน
ครับ
จริงๆแล้วถ้าสเตอร์เบอร์นี้มันต้องวิ่งเป็น106เลยแหละ
ครับ
แต่ว่าด้วยจะอาจจะด้วยน้ำหนักเราผมว่าอาจจะด้วยน้ำหนักเราครับ
เราต้องใช้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมว่าน้ำหนักเราถ้าเป็นผมผมก็น่าจะไล่เบอร์นี้แหละเอาเป็นว่าปอนลองลงไปก่อนฟันหนึ่งดีกว่ารถมันมีกำลังลากไปได้ไหม ถ้ามันลากไปได้อยู่ก็ลองลงไปอีกลงไปเรื่อยๆจนมันลากไม่ไป
โอ้ครับ
หรือ เราขึ้นก็ได้ขึ้นแล้วรู้สึกว่า ขึ้นไปจนมันรู้สึกว่าเกียร์สี่อ่ะมันเสียรอบมันสูงเกินอ่ะคือรอบมันค้าง แต่รถไม่ไปนั่นแสดงว่าสเตอร์มันใหญ่ไปแล้ว อันนี้คือแบบเอา feeling แบบ feeling บ้านๆเลยนะ แต่ถ้าเราดูรอบ
เป็นแบบนั้นครับ
แต่ถ้ารถมีวัดรอบดูรอบได้ ก็จะง่าย
ครับ
โอเคไหมปอนโอเคไหม
ครับ ครับผม
โอเคนะพอได้คำตอบนะลองดูนะลองดูนะ
ครับครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ